ซึ่งสำหรับเบื้องหลังของควันการเมืองในองค์กรตำรวจ ตอนนี้ทุกอย่างนั้นก็ดูเหมือนว่าจะพุ่งไปที่ความขัดแย้งระหว่างบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล อดีตผบตร ซึ่งทั้งคู่นั้นเคยเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกัน เติบโตมาด้วยกันในสายงานสืบสวน แต่ในวันนี้กลับกลายมาเป็นคู่ขั้วที่เผชิญหน้ากันอย่างเปิดเผยหลังจากที่คณะกรรมการตำรวจนั้นได้มีการชี้มูลความผิดให้บิ๊กต่อในคดีเว็บพนัน เสียงของบิ๊กโจ๊กที่ได้ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมนั้นก็ยิ่งดังขึ้น หลายฝ่ายนั้นก็ได้มองว่านี่มันไม่ใช่แค่คดีของศึกอำนาจเท่านั้น แต่มันคือศึกการชี้ชะตาในทิศทางของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในยุคต่อไป ซึ่งเพราะว่าทั้งสองคนนี้ต่างก็เป็นตัวเต็งในเก้าอี้ผบตร ตอนนี้วงนั้นก็ได้มีการเผยว่าทั้งสองฝั่งนั้นต่างก็รวบรวมข้อมูลของกันและกัน เพื่อเตรียมต่อสู้ในศาลและในสื่อออนไลน์ ซึ่งเรื่องราวนั้นมันก็ยิ่งทำให้สถานการณ์นั้นยิ่งเดือดขึ้นทุกวัน สำหรับสงครามในครั้งนี้จึงไม่ได้มีแต่เรื่องของการผิดหรือถูกเท่านั้น แต่มันคือการวัดศักดิ์ศรีว่าใครจะเป็นผู้ครองพื้นที่ของสีกากีในวันข้างหน้า